สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง You Activity Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว Candy Grabber นะคะ หรือว่าเครื่องคีบลูกอมค่ะ นี่นะคะมันก็จะมีเป็นสองรุ่นนะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ก็สีที่เราซื้อมาเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็นี่นะคะที่เขาบอกว่าจะใช้ได้หลายแบบนะคะ จะเป็นขนม หรือว่าลูกอมที่เป็นลูกกลมๆก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เขามีให้มาเป็นลูกอย่างนี้ค่ะ เราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีเครื่องมาให้นะคะ แล้วก็ลูกบอลค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ถ่านกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเขาใช้ถ่าน เอ เอ สามก้อนค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เราใส่ลูกบอลลงไปแล้ว ลงไปแล้วนะคะ อย่างแรกเราต้องกดปุ่มสตาร์ทเริ่มเกมก่อนค่ะ นะคะ แล้วเราก็ กดทำให้มันลงนะคะ ค่ะ แล้วก็เอาขึ้น นี่ค่ะ แล้วก็หมุนนะคะ เพื่อเลื่อนลงค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้มาแล้วหนึ่งลูก เย้ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดดูนะคะว่ามีอะไร นี่ ไดโนเสาร์นะคะ อันนี้นะคะในลูกเขามีเป็นไดโนเสาร์มาอยู่แล้วนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใส่เองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นกันอีก นี่นะคะหลังจากที่เราลองเล่นกันดูนะคะ ก็ มันมากเลยค่ะ เล่นเพลินเลยนะคะ จนเหลือแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกลูกนี้นะคะ เราสามารถ เราสามารถใส่ขนม หรือว่านำไปจับใส่เบอร์จับฉลากของขวัญก็ได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง You Activity Channel นะคะ สวัสดีค่ะ